สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีแล้วนะ วันนี้อยู่มุมแปลกหูแปลกตาแล้วก็เห็นจากข้างๆมาเลยเนาะคริสต์มาสกำลังจะมาถึงทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนอ่า ธันวาคมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นต้นเก่านะคะ เดี๋ยวให้ดูกันจากที่บีซื้อมาของปีที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ชุดหน้าผมวันนี้คือทำความสะอาดบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นไปบีก็เลยเออถ้างั้นนะเดี๋ยวจะจัดต้นคริสต์มาสเลยละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูด้วยว่า เครื่องตกแต่งนู่นนี่นั่นของบีเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ก็ส่วนมากเลยก็คือส่วนร้อยทั้งร้อยเลยก็คือเป็นของปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนๆหน้านู้นนะปีนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เลยทุกคนเออนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปเสื้อผ้าหน้าผมก็จะประมาณนี้ขอเป็นแบบว่า <laughs> นิดนึงนะอะไรอย่างนี้ no drama อะไรนะคะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นคริสต์มาสกันเลยนะคะก็กล่องนี้เนาะบีซื้อมาของปีที่แล้วนะคะ จากที่บีซื้อมาเป็นปีที่แล้วใช่ไหมแล้วก็คนที่อยู่ฟินทุกคนก็ไปซื้อตามกันนะซึ่งดีมากเลยเพราะก่อนหน้านู้นน่ะของบีจะเป็นต้นคริสต์มาสที่ไม่มีหิมะอยู่ทุกคนเป็นหิมะปลอมเออนั่นแหละมันไม่มีอยู่นะคะก็ปีที่แล้วอ่ะพอเราซื้อต้นนี้มาปุ๊บ คนก็ไปซื้อตามกันรวมถึงพี่สาวพี่ติ๊กด้วยก็ไปซื้อตามนะคะ มันคือมันน่ารักมากพอเราจุดไฟเงี้ยมันก็เหมือนกับหิมะจริงๆอ่ะทุกคนเออสวยมากๆนะคะต้นนี้ถ้าบีจำไม่ผิดอ่ะบีซื้อประมาณเกือบ แปดสิบยูโรได้เจ็ดสิบเก้ายูโรเก้าสิบถ้าบีจำไม่ผิดนะคะแปดสิบยูโรคูณอ่ะคูณสี่สิบเอ้ยแต่ตอนนี้ค่าเงินตกอ่ะทุกคนอ่ะคูณสามสิบแปดแล้วกัน แปดสิบคูณสามสิบแปดนะคะก็จะได้เป็นเงินไทยนะคะแต่ว่าคือเราซื้อแบบเนี้ยซื้อแบบดีๆอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้หลายปีนะคะอืมต้นนี้กล่องกล่องเขาก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะต้นนี้จะสูงประมาณอาจจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะนี่ตามนี้เลยค่ะ green เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็นี่เป็น Christmas tree นะคะ ประมาณนี้เลยอะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเดี๋ยวบีนู่นเห็นไหมบีก็ได้วางพรมไปแล้วนะคะก็คือจะให้ต้นคริสต์มาสอะอยู่ข้างบนพรมเนาะปะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือจัดกันเลยจ้า เอาจริงนะทุกคนบีก็ไม่รู้คือจำไม่ได้เนาะคริสต์มาสคริสต์มาสปีหนึ่งมีครั้งเดียวอะไรเงี้ยบีก็จำไม่ได้ว่าจะต้องอะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเรามา ทำไปพร้อมๆกันเลยจ้า อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย บีไม่ได้มาเจอทุกคนหลายวันมากเลยทุกคนทำงานนะคะแล้วก็หนาวช่วงนี้ก็เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะหลายคนก็บอกส่งไอจีมาพี่บีทำคลิปกินก็ได้นะไม่มีคลิปอะไรคือบางทีเราก็แบบเหมือนกับถ้าเราไม่อยากกินนะทุกคนเออจะไปทำคลิปกินอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่อร่อยไงทุกคนก็เลยแบบว่าเออเออช่วงนี้ขอพักแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเนี่ยแหละ จัดต้นคริสต์มาสนะคะ กล่องเขาดีมากเลยทุกคนมันแข็งนะคือแบบดีมากเลย พอเราเอ่อไม่ได้ใช้เงี้ยก็เก็บเข้า ห้องเก็บของได้เลยเนาะอืมส่วนมากบีก็เก็บเก็บไว้ทุกอย่างอะ <laughs> ไอ้นี่ด้วยวิธีการนี่นะคะนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็จะมีบอกว่าเออให้แบบเอ่อใส่ตัวไหนก่อนนู่นนี่นั่นอะ เดี๋ยวเรา บีทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วแต่เพียงแค่ว่า เครื่องดูดฝุ่นอะยังเก็บไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะร่วงทุกคน นี่นะคะ เอ่ออะไรสักอย่างเอามืดไปหรือเปล่าเนี่ย เอาทุกคนสว่างขึ้นมาหน่อยไหมแอบมืดนิดนึงเมื่อกี้ก็ในกล่องนี้นะคะมันก็จะมีแบบ อู้ นี่รวมหมดเลยจ้ะอันนี้หนึ่งส่วน อุ้ย ไหน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะมี เครื่องดูดฝุ่นอยู่ใกล้เดี๋ยวซานตาคลอสมานี่ก่อน มายืนรอเป็นอาทิตย์แหละ ต้นคริสต์มาสยังไม่มาสักที นะ นี่แล้วก็อันนี้ชิ้นส่วนที่สอง อืม ส่วนที่สองอันนี้ก็จะเป็นกลางต้นนะคะอันนี้จะกลางต้นอันนี้ก็คือล่างสุดก็คือมันจะเป็นแบบช่อใหญ่สุดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น บนสุดนะคะเห็นไหมอืมดูค่ะ จะมีความเป็นแบบว่า หิมะเป็นเกล็ดหิมะอะไรอย่างนี้ คือน่ารักมากอ่ะโอเคหมดละ มาโอ้โหทุกคนสุดมาก อืมเต็ม
อืมพี่ว่ามันขาดไอ้นี่ไปไอ้ขามันอะขามันอยู่ไหนล่ะ ไอ้ที่เสียบอะคือมันจะเป็นกลางแล้วก็เสียบลงไปอะอ้าวขาหาย อ๋อขาไม่ได้อยู่ในนี้เพราะว่าตอนเราเข้าเข้าไม่ได้บีต้องไปห้องเก็บของทุกคน ขามันอยู่อีกส่วนหนึ่งโอ๊ยไปค่ะ
ทุกคนมาแล้วจ้า นี่ก็คือขาที่พูดไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยโอ้ หนาวมากเลยข้างนอกทุกคนคือแบบสุดมากอะตอนนี้นะคะ เป็นเอ้ยไม่ใช่อุณหภูมิอยู่ที่ลบแปดองศานะทุกคน ลบแปดองศามีน้องคนนึงส่งข้อความมาที่บีลงคลิปสั้นๆไปเนาะ กล้องมันเอียงหรือเปล่านิดนึง เออจะบอกว่ามีน้องคนนึงส่งข้อความเข้ามาหาใน ไอ จี เนาะบอกว่าเออพี่บีหนูอยากรู้ว่าพี่อะมาอยู่ที่ฟินแลนด์น่ะอ่าเจอหนาวสุดอะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มากสุดเท่าไหร่ บีบอกไปว่าสามสิบเอ็ดลบสามสิบเอ็ดนะคะลบสามสิบเอ็ดคิดดู อู้ เราเอามาใส่กันเลยอันแรก อู้ นี่เห็นไหม ง่ายมาก แล้วเราก็ หมุนน็อต นะคะแต่ว่าต้องต้องพยายามไม่ให้มันชนกับไอเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะ ตัดแต่ง เอ้ย เดี๋ยวบีก็จะนี่นะคะ ตกแต่งไปเลย ก็คือกางเขาออกเลย นี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ชั้นที่สองกันเลยจ้า นี่ทุกคนเสร็จแล้วจ้า ต้นคริสต์มาส สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย จึง แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งอีกทีเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราค่อยส่องอีกทีหนึ่งว่าเออตรงไหนมันแบบ ไม่โอเคอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบปรับได้คือดี บีว่านะไอเนี่ยถ้าเราใช้ได้ประมาณสัก สามสี่ ปีเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่ะ ในราคาที่เราจ่ายไป อืม นี่ ประมาณนี้เลย ข้างนอกลมแรงมากหิมะตกเยอะมากดูจ้าดู เต็มแล้วข้างหลังบ้าน หญ้าแทบจะมองไม่เห็นละจ้าดู โอ้หิมะ ลมแรงดูค่ะ แรงมากเลยนะข้างนอกอะ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาตกแต่งกันเมื่อเช้ารีบกินนู่นนี่นั่นไปขออภัยชุดและหน้าไม่พร้อมมากแต่ว่าเราก็อยากจะแต่งต้นคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยจ้า ทุกคน บีคิดว่าในธีมปีนี้นะก็จะไม่เอาอะไรแบบนี้เยอะๆไปพันเนาะมันดูแบบเยอะไปอะทุกคนเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็จะมีพวกว่าลูกบอลนู่นนี่นั่นเดี๋ยวดูก่อนธีมอะอยากจะให้มันเป็นสีสีแบบเนี้ยทุกคนสีขาวขาวเงินอะไรประมาณเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะอะไรยังไงนะคะบีไม่รู้ว่ามันพอหรือเปล่าหรือว่าต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือลูกเล็กนะคะที่ซื้อมาจากของปีที่แล้วเนาะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณสัก สี่ยูโรนี่แหละอืมนี่นะคะ ก็จะมีสองแล้วก็จะมี ติ๊งนี่ค่ะ อันนี้คืออันใหญ่ลูกใหญ่ สวยงามมาก นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกแบบ เอ่ออันนี้คืออะไรจำไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ที่วาง ใต้ต้นนะคะให้แบบมันไม่ดูเห็นไอ้ที่เป็นเหล็กเนาะเหล็กที่เสียบต้นมันอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยขอดูก่อนอ๋อบีก็จะมีแบบนี้ด้วยนี่นะคะอันเล็กๆอืม เพื่อที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราจะมีต้นเล็กอย่างนี้ไงทุกคนเออที่เราจะแบบตกแต่งกันทุกปีอะตั้งแต่บีทำคลิปมาอันนี้คือต้นตำนานในประวัติในประวัติศาสตร์นะคะคือแบบว่าเก่าแก่มากตั้งแต่พี่ติ๊กยังเด็กๆอยู่อะทุกคนใช้ต้นเนี้ยที่บีเริ่มทำคลิปอะบีก็ใช้ต้นเล็กแบบนี้คิดดู <laughs> ยาวคือแบบเกินข้อศอกขึ้นมานิดเดียวอืมแต่ว่าปีนี้เรามีต้นใหญ่นะคะเราก็จะเอาใช้ต้นใหญ่เนาะในการประดับนะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออันเนี้ยก็จะเอาประดับยอดนะคะ นี่แบบนี้เลยนี่เอาไปตั้งข้างบนตั้งข้างบนนู้นอะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยจ้า แล้วก็นี่ต้นคริสต์มาสของเรานะคะก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวบีก็คงต้องตกแต่งอีกนิดนึงคือยังไม่เสร็จ จากเมื่อกี้เนาะ น่ารักมาก อ่ะทุกคนคะแล้วก็อันนี้คือที่บีโชว์ให้ดูเนาะไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาพัน ตรงเนี้ย มันจะได้ดูสวยงามเนาะ